ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาซ่อมมอเตอร์3ล้อไฟฟ้ากันนะครับ ตัวนี้ที่ลองอยู่ตอนนี้ เป็น 48 โวลต์นะครับ อันนี้เป็นเดินหน้านะครับ เดี๋ยวจะถอยหลังให้ดูนะครับ ถอยหลังนี่จะ ไม่มี speed นะครับ เราจะไปช้าๆ speed เดียวนะครับ เดินหน้า เดินหน้าก็จะ1 2 3ได้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาไล่สายกันเลยนะครับ ว่าสายไหนเป็นสายไหน ส่วนกล่องนี้กล่องใหม่ตัวนี้เงียบแล้วนะครับ ต่อแล้วก็เงียบนะครับ ก็ คือ FC ไปต่อเองเนาะ นี่นะครับ ส่วนกล่องเก่านี้ช่างก็ได้ต่อแล้วก็ใช้ได้นะครับ หลักๆตัวนี้ Hall sensor เสียนะครับ ตัวนี้นะก็ได้ทำการเปลี่ยน Hall sensor แล้วนะครับ มาดูสายที่ต่อนะครับ ก็มอเตอร์3เส้นนะครับ เหลือง เขียวน้ำเงินนะครับ เข้าตรงกันนะ Hall sensor ก็เข้าตรงกันนะครับ แดงดำตรงกันนะ ข้างล่างก็ตรงนะครับ โอเค แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น เสียบสายชาร์จไฟบ้านนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเข้าไอตัว อะแดปเตอร์นะครับ ชาร์จไฟนะ เข้าตรงแปลงไฟก่อนนะครับ เพื่อที่จะชาร์จเข้าแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้ มาจากแบตเตอรี่นะครับ คู่นี้นะ แบตเตอรี่ ลากสายมานะครับ เพื่อ พื้นที่ถ่ายทำนะครับ นี่นะครับ แล้วก็แบต ตัวนี้ B บวก B ลบนะครับ เป็นคู่นี้นะ1 2 3ตัวนี้นะครับ speed นะ ตัวนี้ถอยนะครับ ตัวนี้เป็น คันเร่งนะครับ ก็จะเขียนบอกไว้หมดนะครับ ตัวนี้นะ ก็จะมียกเว้นพวกไฟท้ายไฟถอยนะครับ พวกนี้นะ FC ก็ไปไล่ต่อเองนะครับ ตัวนี้นะ ซึ่งปลั๊กมันก็จะคล้ายๆกันนะครับ ตัวนี้นะครับปลั๊กมันจะคล้ายๆกันนะครับ มีปลั๊กที่คล้ายกันทั้งหมดนะครับ1 2 3 4 5 6นะครับ6ตัวนะครับ ตัวนี้ FC ก็ ไปไล่ต่อเอานะครับ จะเป็นชุดหน้าปัดนะครับ ชุดหน้าปัดชุด ไฟเลี้ยวนะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนที่ช่างต่อไปให้ก็จะเป็นนี้นะครับ เขียนไว้ให้อยู่นะ ตัวนี้ก็คันเร่งนะครับ อันนี้ก็1 2 3ตัวนี้ก็ ถอยนะครับเอา หลุดซะงั้น นะครับเพื่อไม่ให้ พอไปถึงบ้านแล้วเพื่อไม่ให้สับสนนะครับ หรือว่าต่อเองไม่ถูกนะครับ ส่วนสายพวกนี้ ไม่ได้ให้มาช่างก็จะ ไม่ได้ต่อให้นะครับ เพราะว่าปลั๊กเข้าเหมือนกัน ช่างก็ บอกไปเดี๋ยวผิดนะครับ ตัวนี้นะ ถ้าหน้างานต่อได้นะครับ สามารถไล่ดูได้ว่า มันเป็นสายอะไรนะครับปลั๊กพวกนี้นะเขาจะมีปลั๊กตรงกันอยู่แล้วนะครับ อย่างตัวนี้ปลั๊กไม่เหมือนก็เสียบได้เลย ก็เป็นพวกสัญญาณนะครับ ฝั่งนี้ก็เข้าหน้าปัดทั้งหมดนะครับ สัญญาณแล้วก็จะมีเบรกนะครับเบรกนะ โอเคนะครับก็จะ ต่อไปให้อย่างนี้เลยนะครับ เพื่อไม่ให้หลงนะ อันนี้ต่อถูกนะครับ เดี๋ยวส่วนเบรกก็จะหาให้นะครับ หลักๆเลยคือกล่องนี้ซื้อมาใหม่นะครับ แต่ว่าเขาเงียบแล้วนะครับ ช่างมาต่อแล้วเขาเงียบอาจจะ
เสียแล้วเนาะ
มีปัญหาด้านคำสั่งนะครับ ก็คือเขาเงียบเขานิ่งนะ เนื่องจากว่า ถ้าเป็นสามล้อไฟฟ้านะครับ ช่างจะแนะนำไว้ว่า ถ้าซื้อกล่องมาเองนะครับ ถ้ากล่องรุ่นนี้เขาจะสลับกันนะครับ ถ้าไม่จำเป็นอย่าซื้อมาใส่เองนะครับ ถ้ากล่อง500 วัตต์นะครับ ให้ศึกษาให้ละเอียดก่อนนะครับ กล่องรุ่นนี้เขาจะใส่กันแล้วกลายเป็นสลับกัน สายไม่ตรงกัน ปลั๊กเหมือนกันแต่ว่าสายไม่ตรงกันนะครับ พอเสียบเข้าไปก็ อาจจะมีปัญหาด้านช็อตนะครับ เพราะช่างเองก็ซื้อมา รุ่น คล้ายๆแบบนี้นะครับหรือ แบบนี้แหละแต่ว่าก็ใส่ไม่ได้นะครับคือเขาสลับกันนะครับ มันถ้าหาซื้อได้ให้ซื้อแบบ คล้ายๆแบบนี้นะครับ
แบบเดิม
ใช่เขาจะสเปคเขาจะตรง ตัวเนี้ยเดินหน้าเป็นถอยหลังถอยหลังเป็นเดินหน้านะครับบอกไว้ก่อนนะครับแล้วปลั๊กไม่ตรงนะครับ ถ้าจะซื้อมาใส่เองก็ศึกษาก่อนนะครับ โอเคครับเดี๋ยวจะหาสายเบรกให้นะครับ โอเคครับ ครับทีนี้ก็ต่อสายเบรกเข้าแล้วนะครับตัวนี้เบรกก็จะเขียนไว้ให้นะครับเพราะว่า เดี๋ยวไปใส่แล้วใส่ไม่ได้นะครับตัวนี้ก็เดี๋ยวเขียนให้สองฝั่งนะครับ เดี๋ยวเวลาไปต่อแล้วจะมีปัญหาต่อไม่ถูกนะครับ จะเขียนฝั่งนี้ด้วยเนาะ นี่นะครับสายเบรกมาลองเลยนะครับฝั่งนี้ก็เบรกก็คือฝั่งนี้นะครับเดี๋ยวจะอธิบายเพิ่มสีม่วงนี่นะครับ ตัวนี้ก็แทนเบรกนะครับ เร่งเลย เราก็กำเบรกนะครับ ดูแล้วสายน่าจะ เสียบเข้าไม่แน่นนะครับ ตัวนี้เป็นเบรกซ้ายขวานะครับ ครับ เนื่องจากปลั๊กไม่เหมือนกันนะครับ ก็ถ้ากำเบรกก็เนี่ยนะครับเขาจะหยุดเนี่ยนะ ถ้าปล่อยก็จะทำงาน กำเบรกนะครับ
จะมี3 step นะคะให้น้องให้ได้ฟังเสียงแล้วนะ
โอเคครับตัวนี้ก็ เขียนไว้ให้แล้วนะครับเป็นเบรกนะ
เมื่อกี้คือสายคันเร่ง
ครับ ก็จะมีเคสที่แบบว่าเอามอเตอร์มาทำเอาสายมาทำเอาชุดสายไฟนี้มาทำนะครับกลับไปแล้วต่อไม่ถูกนะครับก็เลยจะทำให้ละเอียดเลยนะครับ ก็ดูคลิปนี้เป็นคลิปต้นแบบได้นะครับและหลายๆคนหลายๆคลิปนะครับหลายๆท่านที่ส่งมานะคือช่างหลักๆจะเน้นไอ้ตัวนี้นะครับเน้นคันเร่ง เน้นกล่องนะครับแล้วก็ ไฟเข้าเนี่ยนะครับ สังเกตให้ดีๆนะครับ ว่ามันเข้าตรงไหนนะครับ ตัวนี้เป็นเปิดสวิตช์มานะครับ เปิดสวิตช์จากตัวนี้นะมานะครับ นี่นะครับ เป็นไฟสวิตช์นะ สังเกตดีๆนะครับ เพราะว่าถ้าเอาไปแล้วต่อไม่ถูกนะครับ มัน ต้องส่งกันกลับไปกลับมาอีกนะครับ เพราะว่า ส่วนมากก็ ตอนถอดก็ ช่างก็ให้ส่งมาซ่อม ก็ไม่รู้ว่าทางนู้นจะประกอบถูกไม่ถูกนะครับ
ตอนถอดอะถ่ายรูปไว้หรือถ่ายเป็นคลิปวิดีโอไว้ด้วยนะคะ
ใช่ครับ
เพื่อเราเองจะได้จำได้เนาะ
ส่วนสายหน้าปัดช่าง ก็จะไม่ได้บอกนะครับ ต้องไปหาเสียบเองนะ แต่ตัวนี้ก็จะทำให้ละเอียดหน่อยนึงก็คือตัวนี้เป็นไฟ IG นะครับ เปิดสวิตช์นะครับ สีแดงนะ สีแดงทั้งหมดจะเป็นไฟเปิดสวิตช์นะครับ IG เปิดสวิตช์ กุญแจนะครับ ตัวนี้เป็นแบตตรงนะครับ ตัวนี้เป็นแบตตรงนะครับ ส่วนตัวนี้ปลั๊กมันไม่เหมือนใครอยู่แล้วนะครับ ก็ มีปลั๊กของเขาแบบนี้ก็เสียบกันได้เลย
คืออยู่ที่หน้าปัดอะจะมีอีกตัวหนึ่ง แบบนี้เนาะ
ใช่แต่ส่วนที่ปลั๊กที่มันเหมือนกันนี้ก็จะให้ไปเลือกเสียบเอานะครับ ตรงไหนที่เป็นไฟ IG เปิดสวิตช์กุญแจก็เลือกว่ามันเป็นปลั๊กแบบนี้ก็เสียบเข้าไปเลย ถ้าเป็น IG เปิดสวิตช์กุญแจเป็นปลั๊กแบบนี้ก็เสียบเข้าไปเลยนะครับ เห็นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เป็นสวิตช์กุญแจนะครับ ตัวนี้ก็คือตัวนี้นะ
เสียบเขาได้เลย เพราะว่า
เสียบเข้าได้เลย
ช่างลองก็เลยต้องจำลองตัวนี้ขึ้นมาเป็นสวิตช์กุญแจนะคะโอเคเนาะ
ครับ แต่ถ้าตัวนี้ลองไม่ได้ เพราะว่าไม่มีลูกกุญแจเปิด
ใช่ตัวนี้ไม่มีลูกกุญแจมาเนาะ
ครับ ถ้าส่งสวิตช์กุญแจต้องส่งลูกมาด้วยนะครับ นี่นะครับ ส่วนตัวนี้ก็อย่างนี้นะครับนี่ สายเขาก็จะอย่างนี้ ตัวนี้คือ B บวกนะครับ B ลบ เสียบเข้าคู่นี้ก็ได้ คู่นี้ก็ได้เขาทำไว้ตรงกันอยู่แล้วนะครับ คู่ไหนก็ได้นะครับปลั๊กเล็กนะ ปลั๊กเล็กสอง อันนี้เหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันมาจากต้นขั้วเดียวกันนะครับ เดี๋ยวจะมีรายละเอียด ในคลิปต่อไปซึ่งนี่นะครับ ซึ่งหลักๆอ่ะอยากให้ไล่หลักๆได้ก่อนนะครับว่า ตัวเนี้ย คือไฟเปิดสวิตช์นะครับ หลักๆนะ ตัวนี้คือเปิดสวิตช์เปิดสวิตช์ก็คือตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับว่าสีมันไม่เหมือนกันการที่จะมาให้ช่างช่วยจำว่าสีไหนเป็นสีไหนมันจะเยอะไปนะครับเพราะว่ารถแต่ละรุ่นแต่ละนั้นสายไฟเขาไม่ได้ มาตรฐานว่าผมจะเอาสีแดง เป็นไฟสวิตช์ผมจะเอาสีเหลืองเป็น ไฟตรงผมจะเอาสีนั้นสีนี้เป็นแล้วเขาไม่ได้แจ้งมาขนาดนั้นนะครับ
เราต้องจำ รถเรานะคะ เพราะว่าพวกรถไฟฟ้าเนี่ยมันเยอะมากหลายรุ่นมาก เขาไม่ได้ระบุมาเนาะว่าสีไหนจะต้องเป๊ะเป๊ะเป็นคันเร่งเป็นอะไรประมาณนี้ค่ะ คือรถแต่ละรุ่นอะบางทีเดินสายไฟมาไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นรุ่นใครรุ่นมันเนาะโอเค
ทีนี้ก็เลยรู้สึกเป็นห่วงคนที่ จะถอดมาซ่อมนะครับแล้วจำไม่ได้นะครับตรงนี้จะเป็นปัญหานะครับ
เนาะช่างทองเป็นห่วงนะคะ ก็เลยมีคลิปนี้ขึ้นมาแบบละเอียดเลยนะ
แล้วถ้าตัวนี้ล่ะตัวนี้ เป็นไฟนะครับ เห็นไหมครับว่าสีเหลือง เห็นไหมครับสีเหลืองมันจะกระจายไปทั่วเลย สีเหลืองถ้ากระจายไปทั่วขนาดนี้ก็คือ เป็นไฟ เปิดสวิตช์นะครับส่วนสีแดงเป็นแบตตรงนะครับมันสลับกันแล้วนะ ตัวนี้กับตัวเนี้ยสลับกันแล้วนะ ตัวเนี้ยสีแดงเป็นแบตสวิตช์ ที่ผมเขียนไว้นี่นะครับ สีเหลือง เป็นแบตตรงนะครับ เห็นไหมครับตัวนี้สีเหลืองเป็นแบตตรง ส่วนสีแดง เป็นแบตสวิตช์ตัวนี้ที่ผมเขียนไว้แต่ตัวนี้สลับกันแล้วตัวนี้เป็นสีแดงเป็นแบตตรง สีเหลืองเป็นแบตสวิตช์ ตัวลบนี่มาตรฐานนะครับ โอเคนะครับดังนั้นช่างจะไม่ได้บอกรายละเอียดลงไปว่าปลั๊กนี้ใส่ ตัวนั้นตัวนี้นะครับแต่ว่าให้เราจำเอาหลักๆว่าตัวเนี้ยสีเหลืองเป็นแบตสวิตช์นะครับ ถ้าเราต้องการเอาเข้าหน้าปัดเปิด ไฟหน้าปัดนะครับถ้าเขาเป็นไฟเข้าก็เอา แบตสวิตช์เข้านะครับ ตัวนี้ก็เป็นสวิตช์กุญแจ ถ้าปลั๊กไหนมันคล้ายๆกันนะครับก็ให้ไป พยายามถ่ายรูปไว้นะครับใครที่จะส่งมานะ ตัวนี้
เมียช่างต้องบอกก่อนนะ เพราะว่าที่ช่างทองหยิบออกมานี่คนละรุ่นกันนะ
แล้วก็มีเจ้านี้นะครับเนี่ยเดี๋ยว เนี่ยนะครับซึ่งจะมา เราจะมาจำทุกช็อตนะ บางตัวมันก็ไม่ได้เสียบนะครับ นี่นะครับเขาทำ
อย่างเขาทำไว้มาเผื่อ
มาเผื่อก็มี
เนาะ
ครับ นี่นะครับแต่หลักๆจะ มีสวิตช์กุญแจ เนี่ยสวิตช์กุญแจเหมือนกัน หลักๆตัวนี้นะครับสวิตช์กุญแจเหมือนกันเห็นไหมครับ เนี่ยสวิตช์กุญแจเหมือนกัน แต่ว่า มันจะสามารถสลับกันได้แดงเป็นแบตตรงหรือแดงเป็นแบตสวิตช์ก็ได้เหลืองเป็นแบตตรงหรือเหลืองเป็นแบตสวิตช์ก็ได้แล้วแต่เขากำหนดนะครับ ตัวช่างไม่ได้กำหนดนะถ้าช่างกำหนดเอง เราก็จะบอกได้นะครับ เรามาดูตรงข้างบนเนี่ยถ้าสีไหนเยอะแสดงว่าสีนั้นน่ะเป็นแบตสวิตช์ ถ้ามาดูบนหัวตรงนี้นะครับ สีนี้สีแดงเยอะก็แสดงว่าสีแดงเป็นแบตเปิดสวิตช์นะครับ ฝั่งนี้สีแดงเยอะฝั่งนี้สีเหลือง เยอะก็แสดงว่าเหลืองเป็นแบตสวิตช์ ตัวนี้เหลืองเยอะเหลืองเยอะก็แสดงว่าเหลืองเป็นแบตเปิดสวิตช์นะครับ เหลืองเป็นแบตเปิดสวิตช์จริงไหมมาดู ตรงนี้นะครับมันมีหลายรุ่นนะครับซึ่งช่างจะพยายามเอาหลักๆไว้นะ เอาหลักๆเอาแบต ตรงแบตเปิดสวิตช์ไว้นะครับ เขาก็จะมีเนี่ย ตรงนี้เดี๋ยวต้องไปทำปลั๊กนะครับทำปลั๊กแล้วก็เอาแดงตัวเนี้ยเข้าแบต ตรง แดงเข้าแบตตรงก็คือ เส้นไหนเอ่ยนี่นะครับ แดงเข้าแบตตรงก็คือแดงเข้าแดง นะส่วนแบตสวิตช์ก็จะกลายเป็น เส้นที่มันเข้ากล่องนี้นะครับ นี่นะครับมันมีหลายชุดนะเดี๋ยว FC จะงงนะครับ
ใช่ เพราะว่าอันนี้คือของอีกคนนึงนะคะอีกจังหวัดหนึ่ง
นี่ของอีกคนนึง มาเล่าให้ฟังนะครับมาบอกให้ฟังให้เห็นภาพเลยนะครับ
อันนี้คืออีกจังหวัดหนึ่งเนาะ แล้วก็อีกจังหวัดหนึ่งก็อยู่นั่นนะคะ
นี่ก็นี
ช่างทองยกให้ดูด้วยค่ะอันนั้นก็คืออีกจังหวัดหนึ่ง
่นะครับ
อันนี่คือหน้างานของคลิปนี้
ดังนั้น จึงจะบอก FC ไว้ว่าให้มีความรู้บ้างนะครับ เพราะว่าไม่งั้นความลำบากมันก็จะตกกับช่างนะครับ เพราะว่าช่างก็ซ่อมมอเตอร์ซ่อมไอ้พวกนี้ให้ไปแล้ว แต่ทีนี้รู้ว่า FC อาจจะไม่ว่างไม่มีเวลาดูคลิป นะครับ ซึ่งคลิปนะทำไว้เยอะมาก ในประเทศไทยนี่น่าจะ มี
เมียช่างเยอะสุด
เมียช่างทำไว้สอนเยอะที่สุดแล้ว แต่ว่า ให้เข้าไปตรง playlist นะครับ เดี๋ยวจะบอกนะ ใครที่ไม่ค่อยรู้ว่า playlist เข้ายังไงนะครับ เดี๋ยวถ้าอย่างนี้นะพิมพ์เลยนะครับ เมียช่างพาทำ กดเลยนะครับ เพิ่งมา เราจะดูคลิปไหนก็ได้นะครับ แล้วก็กดหน้าเมียช่างเลยนะครับ เข้าไปด้านบนนะครับ ตรง playlist นะครับ คำที่เขียนว่า playlist นะครับ เห็นนะ
ค่ะวันนี้เมียช่างจะพามาเช็ค capacitor ของปั๊มลมออยล์ฟรีกันนะคะเดี๋ยวเรามาดูค่ะ
นี่นะ playlist นี่นะครับแยก playlist ไว้ให้แล้วนะครับ
เนาะตรงปกนะ
ไม่ว่าปั๊มน้ำปั๊มลม
ห้ามทำตามเด็ดขาดนะคะอันตรายค่ะ
หรือมอเตอร์รุ่นไหนนะครับ
ศึกษาในคลิปอย่างเดียวนะคะ
พิมพ์ให้ตรงคำนะครับขึ้นหมดนะครับทำไว้ให้หมดแล้วนะครับ
วิธีนี้เป็นวิธีของช่างนะค และช่างทองก็
playlist เนี่ยช่างก็มองไม่ค่อยเห็นนะ
ทำบ่อยนะคะเมียช่างก็จะตกใจตามตลอดนะคะเดี๋ยวก็ดูเนาะ
อันนี้ก็จะเป็น playlist ซ่อมมอเตอร์นะครับ
วิธีนี้เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ไม่ได้ใช้เครื่องมืออะไรเลยนะคะแต่เราก็รู้เลยว่าคาปาดีคาปาเสียเนาะ
ถ้าซ่อมมอเตอร์ก็มี 200 กว่านะครับ
คาปาใช้ได้หรือใช้ไม่ได้นะคะแต่ค่อนข้างอันตราย
จักรยานก็มีค่ะจักรยานจะเขียนไว้ไหน
จักรยานอยู่ตรง
ค่ะคำเตือน
ว่าจะ
นี้
นะคะ ไม่แนะนำให้ทำตามนะคะทำคลิปนี้เพื่อเป็น
ช่างก็
ตาไม่ดีแล้วค่ะเมียช่างยิ่งแล้วเลยอ่ะเพราะว่าทำงานเกี่ยวกับ
สายตาไม่ดีแล้วนะครับ
โทรศัพท์เนาะ
อันนี้มาเล่าให้ฟังนะครับ
เนี่ยค่ะซึ่ง
อย่าเพิ่งออกนะครับ
นี่
เดี๋ยวไม่เข้าใจนะ
142คลิปเนี่ยค่ะซ่อมรถจักรยานไฟฟ้าเนี่ย
ครับ
นะคะที่เป็น
เข้าไปเลยเนี่ยค่ะ
ครับถ้าเล่าให้ฟังมันจะเหมือนบ่นนะครับ ก็อย่าเพิ่งออกนะ เดี๋ยวจะไม่เข้าใจนะครับ
นี่ค่ะเห็นไหมคะ
นี่นะครับเห็นไหมครับ
ก็จะมีรวมไว้หมดเลยทั้งซ่อมทุกอย่าง
คืออยากรู้อะไรนะครับ มันมี playlist ของมันอยู่แล้วนะครับอยู่ในนี้นะ อาจจะ FC อาจจะไม่ค่อยมีเวลานะครับ
แต่ว่าต้องเสียเวลาดูหน่อยเนาะ
แต่ว่าช่างตัดต่อคลิปหนึ่งเนี่ยบางคลิปก็เป็นวันสองวันนะครับ เห็นคลิป ขี้เหร่ขี้เหร่แบบนี้นะครับ
ขี้เหร่นี่ไม่นึกถึงใจคนนั่งตัดเลยนะ
ครับ ก็ถือว่าคนตัดต่อดีนะครับ คนตัดต่อดีนะ ดีสายตาไปหมดแล้วนะครับทำเพื่อ FC นะครับ ใครไม่เห็นไม่เป็นไรนะครับ คลิปพวกนี้จะอยู่ยันลูกยันหลานนะครับ ผมบอกไว้ก่อนนะ
เพราะว่ารถไฟฟ้ามันจะมีมาเยอะมากนะคะก็เลยทำคลิปไว้เพื่อเป็นวิทยาทานเนาะดูแล้วคลิปไหนเป็นประโยชน์ก็ฝากกดแชร์ด้วยนะคะช่างทองออกไปข้างนอกให้ดูหน่อยค่ะว่ากดไลค์กดยังไงกดให้ดูหน่อยค่ะเพราะว่าอยากขอกำลังใจ
ครับ
FC และเนาะอยากเห็นน้ำใจ FC และไหนๆก็เข้ามาแล้วนะคะ เข้าไป
กดไลค์เหรอครับ
เนี่ยคลิปนี้เลยเพิ่งลงคลิปนี้แหละกดเลยค่ะเนี่ยค่ะกดไลค์คือตรงไหนคะช่างทองกดให้ดูหน่อยค่ะ
กดไลค์ก็คือตรงนี้ครับ
นี่ค่ะ ส่วนกดแชร์ล่ะคะก็คำว่าแชร์เห็นไหมคะ
กดแชร์ก็คำว่าแชร์นะครับ
แล้วก็กดติดตาม
เราจะแชร์ไปทางไลน์หรือแชร์ไปทางไหนก็ได้นะครับ
เนี่ยค่ะพอแล้วค่ะห้ามพูดแพลตฟอร์มอื่น
ครับผมแล้วก็
แล้วก็กดติดตามกดติดตามเนี่ยค่ะอยู่ตรงเนี้ย
กดติดตามก็ตรงนี้นะครับ อันนี้คือติดตามแล้วนะครับ
เนี่ย
กด
คือก็จะเป็นภาษาไทยเนาะเขียนว่ากดติดตามแล้วแต่ถ้ายังไม่ได้ติดตามก็จะเขียนคำว่าไม่ได้ติดตามแล้วก็
กระดิ่งไว้ด้วยนะ ครับ
ให้ท่านกดเป็นตัวสีแดงๆโอเคเนาะบางท่านยังไม่เคยกดติดตามเมียช่างเลยอะแอบน้อยใจอยู่นะแต่ไม่เป็นไรค่ะเป็น FC กันอยู่แล้วเนาะ
ครับ
ก็ขอแค่ดูคลิปนะคะส่วนน้ำใจก็คือกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยละกันเนาะโอเคค่ะ
ครับ
เพื่อเป็นค่ามาม่าปลากระป๋องให้เมียช่างได้มีต้นทุนทำคลิปต่อไปเนาะเนี่ยค่ะ
ครับ
ส่วนการติดต่อเมียช่าง ก็คือจะมีรูปโปรไฟล์แล้วก็มีเบอร์โทรอยู่ที่รูปโปรไฟล์นะคะก็สามารถ add ไลน์ส่งงานได้อยู่แล้วนะคะคลิปนี้มีอะไรเพิ่มเติมไหมคะ ก็ประมาณนี้เลยเดี๋ยวไปเจอคลิปใหม่ไปเจอคลิปหน้า
ก็เดี๋ยวคลิปใหม่ก็จะมาอธิบายสายที่
คลิปหน้าจะเป็นตัวนี้ค่ะ
FC ส่งมานะครับ เพราะว่า
ตัวนี้ส่งมาเพื่อให้เราต่อสายให้ใหม่เนาะ
คือ หลักๆก็อยากให้เพื่อนๆและบางทีนะครับ ผมอยาก ทำแบบนี้ให้ FC ดูมากเลยเนี่ย ผมบอกให้ถ่ายรูปมาให้ดูหน่อย FC ถ่ายมาอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ลองจ้องมา เนี่ยบางทีเราก็ไม่รู้เรื่องนะครับ เรารู้เรื่องแหละ แต่ว่าเราจะบอกยังไงครับ ก็คือโทรศัพท์เรามันถ่ายได้รูป ได้เยอะแยะนะครับ ถ้าท่านอยากให้สายตัวเนี้ยไปต่อกับตัวไหน ท่านเอาสองฝั่งมาชนกันไว้เลยนะครับนี่นะ ผม
เนี่ยค่ะ ต่ออย่างเงี้ยถูกไหมอย่างเงี้ยค่ะ
จะได้บอกว่า สีเหลืองผิดนะ สีเหลืองมันต้องเข้าสีเหลือง เอาสีเหลืองไปใส่สีอื่นไม่ได้อย่างเงี้ย เอาอย่างเงี้ย สีน้ำเงินผิดนะ อย่างเงี้ย ผมจะได้บอกถูกนะไอ้ตำแหน่ง เซ็นเซอร์มันมีบนกับล่าง บางทีก็อยากดูแดงดำว่ามันตรงกันไหม แต่พอเห็นแดงดำอ้าวข้างล่างไม่เห็นอีก นี่นะครับ ก็ถ่ายมาเถอะครับ กล้องโทรศัพท์มันไม่ได้เสียตังค์นะครับ นี่นะ เพราะว่าช่างจะได้อธิบาย ให้ถูกหมดนะครับ จะได้จิ้มให้นะครับ บางทีผมขีดเส้นให้แบบเหมือนการบ้านเด็ก ประถมเลยนะครับ ถ้าจิ้มกันไว้นะครับ แล้วก็จิ้มกันไว้แบบนี้นะ ถ้าสายแบบนี้นะ ขอพูดเรื่องถ่ายรูปหน่อยนะครับ เนี่ย ถ้าท่านมาอย่างนี้นะ อาจจะจิ้มตรงไหนครับ อย่างเงี้ย ถ้าสมมติมาอย่างเงี้ย ผมก็จะบอกว่านี่ไม่ใช่แน่นอน ต้องเลื่อนมาตรงนี้ นี่นะครับ แล้วอย่างเงี้ย ถ้าสมมติว่ามัน สายนี้เสียบแล้ว อันนี้ นี่ไม่ใช่ มันต้องเลื่อนมาหน่อย มันต้องมาอยู่ตรงนี้ มันต้องเห็นทั้งหมดนะครับ เพราะว่า เรา แต่ว่าโทรไลน์มันถ้าดูภาพอ่ะ บางทีช่างอาจจะไม่ว่างนะครับ เพราะวันหนึ่งก็ ทำงานบางทีก็งานเยอะ
คือคลิปเนี้ยช่างทองเขาพูดโดยรวมนะคะ พูดโดยรวมไม่ได้เจาะจง FC ท่านไหนนะคะเพียงแค่
ใช่ครับไม่ได้เจาะจงนะครับ
อยากให้เข้าใจแล้วก็
เพราะว่า
อยากให้ FC อ่ะถ้าอยากรู้อะไรนะคะ แอดไลน์ถามได้เลย แล้วก็ส่งรูปมา แต่ส่งมาชัดๆส่วนมากนะคะ FC จะถ่ายไม่เกิน10ภาพ เมียช่างต้องการหน้างานให้เยอะมากที่สุด อยากรู้อะไรต้องส่งมาทั้งหมด ไม่ใช่ว่าช่างจะรู้หมดทุกอย่างนะคะ เพราะว่าสายไฟรถแต่ละรุ่นเขาทำออกมาไม่เหมือนกัน เห็นไหมคะว่าเนี่ยค่ะสาย3ชุดเนี่ย เขา ออกสายไฟมาไม่เหมือนกันเลยนะคะ ไม่เหมือนกันเลย เพราะฉะนั้นช่างไม่สามารถรู้หน้างานของท่านได้ รถรุ่นไหน ขนาดรถรุ่นเดียวกันแท้ๆเขายังออกสายไฟมาไม่เหมือนกันเลยค่ะ ตัวแม่เหล็กในล้ออ่ะขดลวดอ่ะเขายังใส่เบอร์ลวดมาไม่เหมือนกันเลย ทั้งๆที่รุ่นเดียวกันบริษัทเดียวกันซื้อมาจากที่เดียวกัน พอเปิดล้อออกมาแล้ว มันยังใส่เบอร์ลวดมาไม่เท่ากันเลยค่ะ เพราะฉะนั้นน่ะ เราต้องเห็นหน้างานของท่านของแต่ละท่านเลยนะคะ ไม่สามารถบอกได้ท่านบอกสายนี้ต้องเข้ากับสายนี้ใช่ไหมบางทีต้องวัดด้วยซ้ำนะ ต้องมีมิเตอร์วัดด้วยนะคะ ก็เลยอยากทำความเข้าใจจริงๆ คลิปเนี้ยเมียช่างอยากทำนานแล้วนะคะไอ้เรื่องอธิบายว่าเวลา FC ส่งรูปมาแล้ว FC ส่งมาน้อยมาก หน้างานน้อยมากแล้ว ช่างทองไม่สามารถตอบได้จริง ๆนะคะ พอตอบไม่ได้
บางทีเราตอบเป็น100 200คน
แล้วช่างทองจะตอบไลน์วันหนึ่งอ่ะ100ท่านเผลอๆเกินด้วยซ้ำเพราะว่าอยากเคลียร์ให้จบวันหนึ่งบางทีไลน์มา200คนอย่างเงี้ย ก็คืออยากเคลียร์ให้จบวันนี้อย่างเงี้ยค่ะ ส่วนท่านไหนที่เป็น201 202ก็จะต้องเป็นวันถัดไป ซึ่งแต่ละวันเมียช่างกำหนดไม่ได้หรอกค่ะว่าจะมีไลน์ถามมาเยอะแค่ไหน บางท่านบอกว่าไลน์แล้วไม่ยอมอ่านเลย ไม่ยอมตอบเลย โทรมาไม่รับเลย เพราะเราไม่ว่างค่ะ เมียช่างเป็นร้านเล็กๆนะคะ งานมีมาเรื่อยๆ ไม่ได้เยอะมาก แต่ช่างทองทำงานคนเดียวนะคะ แล้วก็อายุมากแล้วนะคะ แล้วก็งานที่ช่างทองทำเป็นงานที่ต้องใช้สมองใช้สมาธิเนี่ยค่ะ อยู่กับพวกสายไฟอย่างเงี้ย แล้วก็อยู่กับขดลวดเส้นเล็ก ๆนะคะ แล้วถ้ามีอะไรไป ทำให้เขาต้องคิดอีกเรื่องหนึ่งงานที่ทำอยู่หน้างานก็จะเสียเลยนะคะ ก็จะจำไม่ได้ต้องรื้อขดลวดมานับใหม่ แล้วลวด พันครั้งหนึ่งเป็นร้อยรอบ ต้องมาพันใหม่อีกอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นอ่ะบางท่านจะไม่เข้าใจว่าทำไมโทรมาแล้วเมียช่างไม่รับ มีโทรศัพท์สองเครื่อง เครื่องหนึ่งอ่ะเอาไว้ถ่ายคลิปนะคะ เครื่องหนึ่งก็เอาไว้ถ่ายคลิปนะคะ ลง3ช่องนะคะ เมียช่างมีช่อง3ช่องนะคะ แล้วลง3ช่องนะคะ ถ่ายคลิป3ช่อง เพราะฉะนั้นอ่ะวันหนึ่งไม่ว่างจริงๆค่ะ ไม่ว่างวันนี้กินข้าวบ่ายสองนะคะ ข้าวเช้ากินตอนบ่ายสองขออธิบายเนาะอย่าว่าบ่นเลย เพราะว่าเมียช่างไม่ได้พูดกับ FC แบบนี้มานานมากแล้วค่ะ แล้วก็การที่ไลน์มาแล้วบอกว่าทำไมไม่อ่านสักทีทำไมไม่ตอบหน่อยนะคะ ทุกคนต้องรอคิวนะคะ ถ้าคนที่เป็นลูกค้าเมียช่างจะรู้เลยว่าส่งมาเมียช่างจะบอกเลยว่ามีเวลาให้เมียช่างไหมถ้ามีเวลาท่านสามารถส่งมารอได้เลย บางท่านส่งมาเป็นปีก็มีนะคะเมียช่างไม่ได้พูดโกหกเพราะเราคุยกันคนโตๆแล้วไม่มีคำโกหกแน่นอน ในช่องเมียช่างทุกคนก็รู้ว่าเมียช่างทำเป็นวิทยาทาน อย่างเช่นมอเตอร์ตัวที่กำลังทำอยู่นี่ก็3อาทิตย์หรือ1เดือนแล้วนะคะ ตัวเนี้ยเนี่ยมอเตอร์รถ3ล้อเนี่ยค่ะ ประมาณ3อาทิตย์ได้แล้วนะคะ บางทีกำหนดไว้ว่า2อาทิตย์เสร็จไม่เสร็จลูกค้าก็ไม่เร่งค่ะ ลูกค้าน่ารักทุกคนค่ะ ไม่เคยมีใครว่าเลยเรื่องของงานนานก็ขอให้เสร็จ นะคะ เพราะว่ามั่นใจว่าช่างทองทำงาน 100% อยู่แล้ว เพียงแค่ต้องให้เวลานะคะ เนาะก็เลยอยากให้เข้าใจนะคะ ขนาดเขาส่งของมาแล้วอะค่ะเขายังรอได้เลยแต่ท่านน่ะถามในไลน์นะคะ ยังไม่ได้ส่งงานมาให้เมียช่างซ่อมเลยนะคะ พูดง่ายๆเมียช่างยังไม่ได้เงินกับท่านเลยนะคะ แต่ท่านรอเมียช่างไม่ได้บางคนอะแอบเหน็บมาในไลน์ก็มีนะคะ บอกว่าอะ ถามไปทำไมไม่ตอบอะไรประมาณนี้ค่ะ ซึ่งพูดห้วนๆเนาะเราคนอ่านเราก็รู้สึกนะคะ แต่ว่าสำหรับลูกค้าเนี่ยดีกับเบียร์ช่างทุกคนเลยนะ ไม่เคยมีใครมาเร่งเลยนะคะ ก็ต้องขอบพระคุณมากๆ ขอบคุณที่เข้าใจแล้วก็ขอบคุณ FC ใหม่ที่ไม่เข้าใจนะคะ ก็อยากให้เข้าใจด้วยเพราะว่าช่องเราเป็นช่องทำงานนะคะ แล้วก็ถ่ายทำงานจริงๆ ลงคลิปวิดีโอนะคะ ไม่ใช่การทำคอนเทนต์นะคะ เป็นการทำงานแล้วลงช่องแล้วก็ทำงานให้ FC นะคะ บางอย่างเมียช่างไม่ได้อยากรับด้วยซ้ำแต่ด้วยความที่เราเป็น FC กัน พอ FC บอกว่าผมเป็น FC พี่มานานแล้ว สุดท้ายก็ต้องรับงานนั้นมาทำนะคะทำได้ค่ะ แต่เพียงแต่ว่ามันช้า เมียช่างเกรงใจนะคะ บางคนเป็นเดือนก็รอรอก็รอรอแล้วส่งมาได้แน่นอนใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะ แล้วจะส่งงานมาก็ให้เตรียมใจไว้เลยว่าต้องรอนะ เพราะว่า ช่างทองทำงานคนเดียวเนาะอย่างที่รู้นะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็พูดเยอะมากเลยขอโอกาสหน่อยแล้วกันเนาะเพราะว่าไม่ค่อยได้พูดนะคะ แล้วก็อยากพูดให้ FC อยากชี้แจงให้เข้าใจ โอเค เดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าก็จะเน้นๆเรื่องสายไฟอีกครั้งหนึ่งนะคะเนาะคลิปนี้ก็จะส่งงานให้ลูกค้าดูด้วยเมียช่างทำคลิปเสร็จก็ส่งลูกค้าดูเอาคลิปนี่แหละค่ะ ส่งให้ลูกค้าดูเนาะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ ขอบพระคุณมากๆ ขอบคุณกำลังใจทุกดวงที่นั่งฟังนั่งดูคลิปนี้จนจบคลิปนะคะ หวังว่าจะเข้าใจเมียช่างนะคะ แล้วก็จะให้กำลังใจเนาะด้วยการกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นค่ามาม่าปลากระป๋อง ให้เมียช่างได้มีต้นทุนทำคลิปต่อไปนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ